ดวงใจเอ๋ยไม่ไหนเลยคิดถึงเขาจัง
สวัสดีครับมหาแหม่งครับ มื้อนี้สิพาพี่น้องเฮาสุขุสุคนนะครับผมไป เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำพี่น้องเอ้ยนะครับผมเนาะช่วงที่ข้าวกำลัง สุกงอมพร้อมเก็บเกี่ยวนะครับผมก็วันนี้เราจะไปดูอีกหนึ่งสายพันธุ์ข้าวนะครับผมที่ สมซาสมลือว่าเป็นพันธุ์ข้าวที่ให้ผลผลิตนะครับผมให้ผลผลิตค่อนข้างที่จะ เยอะนะครับผมแล้วก็รวงใหญ่เมล็ดดีนะครับผมนั่นก็คือ สายพันธุ์ข้าวกข 85นะครับผมกข 85 นี่ก็คือเป็นข้าวแข็งเนาะนะครับ ข้าวแข็งข้าวที่ทำแป้งขนมจงขนมจีนนะครับผมพวกนี้นะครับผม ก็ วันนี้นะครับผมเจ้าของแปลงก็พร้อมที่จะสุกแก่พร้อมเก็บเกี่ยวแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราจะไปชมบรรยากาศกันนะครับผมว่าข้าวพันธุ์นี้จะดีหรือไม่ดียังไงบ้างนะครับผมเราจะไปดูกันที่แปลงกันเลยครับผมตามกันไปดูเลยครับ
วันฉันช้ำสวงไม่มาทวงแต่มาขอคืนดี ยิ้มหน่อยนะเธอจะยิ้มหน่อยนะ
อ๋อรถเกี่ยวนี่แหละครับ
เกี่ยว
อ๋อผมนึกว่ารถไอ้ข้างบนนู่น
เกี่ยวหรือเกี่ยว
อืม อ๋อแบตมันอยู่ใกล้กันพอดีนะ ได้ไปกี่อุ้มแล้วพี่
ถึงได้เนี่ยต้องผมเนี่ย
อ๋อเพิ่งเกี่ยวนี้ใช่ไหมครับเนี่ย อ๋อ อันนี้เบอร์อะไรนะครับ
แปดห้า
แปดห้าตกตกลงมันเป็นข้าวเบาหรือข้าวหนัก
เขาหนัก
แล้วทำไมที่บอกว่าออกมาใหม่ๆนี่อันนี้มันของพิษโลกไหมพี่
อ่าตระกูลพิษโลกอ่ะ
แล้วแล้วทำไมแต่ก่อนที่มันออกมาบอกว่าเป็นข้าวเบา
ไม่
ร้อย
คนละตัวคนละตัว
ปกติร้อยสิบวันไม่ใช่นี่ไอ้แปดห้าตัวเนี่ย
ร้อยสิบวันใช่
เออ
แล้วคนนี้เขาวัดรุ่นเนี้ยหนัก
คืออ๋อเป็นกับรุ่น
ใช่
แต่ที่เขาบอกก็คือไอ้ข้าวพันธุ์นี้มันทนหนาวเนาะใช่ไหม
ใช่ใช่เขาว่า
ข้าวข้าวพวกนี้มันเล่นน้ำค้างทนหนาว อ๋อแต่อันเดียวกันใช่ไหมอ๋อ อันนี้พี่ได้กี่วันเต็มเนี่ยพี่ ร้อยสาม
มันเกี่ยวก่อนนะพี่ไอเนี้ยมันนี่ไง มันไปติดช่วงปลายจะเกี่ยวหน่อย
อืม
ก็เลยเป็นร้อยเนี่ยวันนี้ได้ร้อยยี่สิบสามวัน
ร้อยยี่สิบสาม
ใช่โอ้บางคนก็เกี่ยวร้อยยี่สิบสามเลยพี่
แต่มันก็ขึ้นจากเดิมมาเยอะเหมือนกันนะ ขึ้นจากเดิมมาเยอะเหมือนกันนะ โอ้โหไหลดีจังเลย ครับผมนี่พามาเบิ่งนะครับผมบรรยากาศเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำนะครับผมเนาะเป็นอีกหนึ่งสายพันธุ์ข้าวที่ รับสมญานามว่าเป็นพันธุ์ข้าวที่ให้น้ำหนักค่อนข้างที่จะ มากมายมหาศาลอีกพันหนึ่งนะครับผมนั่นก็คือกข 85นะครับผมกลุ่มของพันธุ์ข้าวที่มาจาก พิษณุโลกนะครับ มันก็เป็นข้าวข้าวแข็งเนาะนะครับผมข้าวแข็งข้าวแป้งนะครับ อ่าเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับว่า ผลผลิตมายังไงบ้างนะครับผมอันนี้เพิ่งเกี่ยวไปประมาณ สองไร่นะฮะ สองไร่นะฮะได้ไป สามไร่เออเกือบสี่ไร่นะฮะไม่ใช่สองไร่ ขึ้นไปสองอุ้มแล้วครับ อ่า พอดีรถเกี่ยวอันนี้หน่อยนึง อุบิเหตุครับผมอุบิเหตุตัวปัดฟางมันบ่หมุน นะครับ โอ้ข้าวครับแน่นเปี้ย อ่านะครับผมวันนี้ได้ พลังรถเกี่ยวของ อู่ปานเจริญการช่างนะครับผม มาเกี่ยวกันสองคันครับวันนี้ มาดูข้าวกันครับ นี่คือกข แปดห้านะครับผม มาดูกันฮะมาดูเนื้อข้าวกันครับ นี่เลยนะครับ อันนี้สุกสุกงอมนะครับผมสุกแก่มากเลยนะครับเพราะว่านี้ขายเป็นข้าวปลูกนะครับเนาะ ก็เลยต้องปล่อยให้งอมนะฮะ เนื้อข้าวสวยมากครับดูลักษณะของเมล็ดครับ นี่เลยครับ ออกจะ แต่ว่ายาวก็ยังไม่ยังไม่เข้าพันห้าเจ็ดนะ แต่ก็ยาวนะครับผม ยาวสวยนะครับผมแต่อันนี้เนื้อดีมากนะ เนื้อแน่นนะครับเนื้อแน่นเนื้อแน่น ดูครับดูภาพรวมครับ โอ้ เนื้อเนื้อครับผมเนื้อเนื้อเลยนะ อันนี้คือตรงกลางเนาะ ตรงกลางมันจะอันนี้หน่อย ตรงกลางมันจะ ค่อนข้างที่จะรวง รวงบางหน่อยครับ มันจะไม่เหมือนขอบนะ แต่รวงบางแต่แต่แน่นนะครับ ดูตอซังครับแน่นนะ เนี่ยดูดูตอซังครับ อันนี้ถือว่าค่อนข้าง ก็แน่นนะครับผมข้าวแน่นนะฮะ ดูครับ แต่รวงโอ้โห สมชื่อครับ อันนี้ สูตรพิเศษนะครับ สูตรพิเศษ เกี่ยวเกี่ยวต้นยัง สวยอยู่นะครับผมต้นยังเขียวอยู่เนี่ยครับ ทำยังไงนะครับผมทำยังไงให้ข้าวต้นยังเขียวแต่รวงสุกสวยนะครับ นะครับผมใครอยากรู้ก็สอบถามเข้ามาได้นะครับผมก็ อาจเกี่ยวข้องกับพวกกลุ่มฮอร์โมนนิดหน่อยนะครับผม ใช้ได้ครับใช้ได้นะครับผม อันนี้เดี๋ยวเรามาดูครับ ว่าเกี่ยวเป็นยังไงนะฮะ เช่นเคยครับผมเกี่ยวข้าว แทบจะไม่มีเมล็ดร่วงเลยฮะ ไม่มีเมล็ดร่วงเลยนะฮะ นะดูจากพื้นนะฮะ รถเกี่ยวข้าวดีมากครับ แล้วก็นี่ครับผมเกี่ยวเนียนสวยมากครับ ดูครับ บวกกับสายพันธุ์ข้าวที่ผลผลิตค่อนข้างดีอย่างเงี้ยนะครับผมก็ ใส่กันไปเต็มๆนะฮะ เดินชมบรรยากาศกันนะฮะ ตอนนี้ก็ เรื่องหนูก็จะน้อยหน่อยนะฮะ มัน เป็นช่วงหน้าน่าจะเริ่มมีฝนนะหนูมันก็จะไม่ค่อยชุมเท่าไหร่ มันจะไม่เหมือนหน้าหนาวนะเดี๋ยวถ้าเป็น ถ้าเป็นรุ่นหน้านะครับผมหนหน้าเนี่ยครับผมที่เกี่ยวพฤศจิกาธันวาเนี่ยฮะหรือมกรากุมภาเนี่ย รุ่นนั้นหนูจะเยอะนะครับหนูจะเยอะมากนะ นะใครที่ ชอบบรรยากาศการตีหนู นะฮะ ก็รอดูช่วงนั้นนะฮะเดี๋ยวที่ผมเดินไปเนี่ยเดี๋ยวผมจะพาไปดูตรง ใกล้ๆขอบนะแต่ว่าข้าวสวยทุกทุกพื้นที่นะเนี่ย ผมสุ่มสุ่มเดินดูนะฮะ ข้าวค่อนข้างสวยนะฮะ ดูสิครับ คือตรงนี้อาจจะมีวัชพืชหน่อยๆนะฮะ เป็นหญ้าดอกขาวนะฮะซึ่ง ก็บางมากนะไม่ได้เยอะอะไรนะฮะ ก็ไม่ได้ใช่ปัญหาอะไรนะครับ ก็มีบ้างนะฮะตามธรรมดาของท้องไร่ท้องนา นะฮะ พื้นก็แห้งดีนะฮะนี่ผมเดินนี่ยัง ไม่มี หล่มไม่มีอะไรนะครับผมรถเกี่ยวก็เดินสบายนะฮะ ฟางนี่สวยมากครับ ฟางเขียวเลยครับ ดูสิครับ ข้าวพันธุ์นี้ถามว่ากอดีไหมก็ เอ่อจะไม่ค่อยเน้นกอเท่าไหร่นะฮะ ส่วนใหญ่ข้าวหวานเนาะ ตรงนี้ที่ลุ่มครับเนี่ย ตรงนี้ที่ลุ่ม ดูดูไงว่าที่ลุ่มครับ นี่ครับ ถ้าที่ลุ่มสังเกตตรงนี้ครับ มันจะมีต้นเขียวนะฮะใบเขียวค่อนข้างเยอะนะครับ นะมันจะเป็นลุ่มเป็นแอ่งหน่อยๆนะฮะ นี่เลยนะครับ แต่รวงข้าวนี่แบบ มันจะ มันจะได้แน่นกว่านะครับมันจะได้แน่นกว่า อันนี้ก็ตาม เอ่อข้าวปลูกเนาะที่รับมาก็คือเป็นพันธุ์กข 85แต่ตอนนี้ก็โอ้โห โหตรงนี้ครับตรงนี้ ตรงนี้แน่นเลย ตรงนี้เป็นที่ลุ่มหน่อยนะครับที่ลุ่มหน่อยตรงนี้โอ้โห เนื้อเนื้อครับเนื้อเนื้อ ใครชอบเนื้อเนื้อนะครับผม ผมว่าพันธุ์นี้เป็นพันธุ์ที่สวยนะ นะฮะ แต่รวงนึงเนี่ยถามว่าใหญ่ไหมรวงรวงไม่ได้ใหญ่นะฮะรวงไม่ได้ใหญ่แต่ว่า ดูสิครับ ความสามารถในการทำได้ของของสายพันธุ์ สวยครับสวยสวย ยิ่งปล่อยข้าวเอ่อ แปลงนี้ตอนเนี้ย ปกติข้าวกข 85เนาะ มันจะเป็นข้าวเขาเรียกว่าข้าวเบานะครับ เป็นข้าวเบาประมาณหนึ่งร้อยสิบวันเก็บเกี่ยวนะฮะ ข้าวพันธุ์นี้จะเป็นข้าวที่ที่ค่อนข้างทนหนาวนะฮะส่วนใหญ่ทำหน้าหนาวนะครับผมเล่นน้ำค้างอะไรพวกนี้นะครับผมมันจะค่อนข้างที่จะ ได้ผลผลิตดีนะครับแต่ทีนี้อพอทำหนนี้นะครับ พอทำหนนี้เนี่ย เจ้าของแปลงพี่เพชรนะครับผมแกบอกว่า วันนี้เนี่ยเกี่ยวที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสามวันนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบสามวันคือปล่อยให้ให้ เกี่ยวข้าวปลูกได้เนาะแล้วก็ที่แกปล่อยให้นานนะฮะเนื่องจากว่า อ่าต้องต้องเกี่ยวข้าวปลูกนะครับเพื่อให้มันแห้งสนิทนะฮะแกก็เลยแกก็เลยปล่อย ให้มันแห้งสนิทแล้วก็งอมนะฮะ สุกงอมดีนะครับเนี่ย สวยมากครับ ดูสิครับรวงข้าว ให้ดูใกล้ๆฮะ เป็นพันธุ์ข้าวที่โอ้โหแน่นบอกบอกเลยว่าแน่นแน่นแน่นมากครับ ได้เนื้อทุกเม็ดนะครับผมข้าวลีบแทบจะไม่มีนะฮะ นะฮะนี่ดูดูใกล้ๆครับ ปกติแล้วนะครับผมตรงนี้สุดท้ายนะครับผมของข้าวตรงนี้นะครับผมจะมีเมล็ดลีบมีอะไรนะฮะแต่อันนี้คือเรื่องเมล็ดลีบนะครับผมปัญหาเมล็ดลีบหายไปเลยนะฮะแทบจะไม่มีนะฮะ เนื้อเนื้อแน่นๆครับเนื้อเนื้อแน่นๆ โอ้โหสุดยอดครับ เต็มเม็ดเต็มหน่วยครับงานนี้ แน่นอนนะครับ ไม่หลุดแน่นอน ตอนนี้ก็คาดหวังนะครับว่า เก็บเกี่ยวรอบนี้คงจะไม่หลุด ไร่ละเกวียนแน่นอนนะครับ ดูสิครับ ตรงนี้จะมีเรื่องของอันนี้หน่อยนึง วัชพืชหลุดมาหน่อยนึงนะครับแต่แต่น้อยมากนะเป็นหญ้าดอกขาวนะเนี่ยเนี่ยหญ้าดอกขาวนะครับ หญ้าดอกขาวนะฮะซึ่งก็น้อยๆนะครับบางๆนะฮะ มีอยู่ไม่กี่ทิวเองนะครับ ตรงนี้ที่ที่รถกำลังเกี่ยวตรงเนี้ยนะครับผมเป็นที่ดอนนะฮะเนาะ เนี่ยตรงเนี้ยจะเป็นที่ดอนพอเป็นที่ดอนปุ๊บเนี่ยเรื่องวัชพืชนะครับผมก็จะจัดการยากนิดนึงนะครับ ก็แต่ตรงนี้นะครับผมเท่าที่ผมเดินมานะ ผมว่าตรงนี้ข้าวเนื้อดีกว่าเยอะ นะฮะ โอ้สุดยอดครับ ก็เป็นบรรยากาศนะครับผม เกี่ยวข้าววันนี้ กับพันกขแปดห้านะครับผม ดูผลผลิตกันนะครับ ใครที่ทำพันนี้นะครับผมกับผลนี้นะฮะก็ส่วนใหญ่ที่ที่คุยกันมานะครับผมก็ ไม่มีใคร ไม่มีใครได้น้อยนะนะฮะ นะครับข้าวเนื้อดีอย่างนี้ทุกเจ้านะครับแทบทุกเจ้านะ นะ เออ ทีมงานตีหนูก็มีนะฮะแต่ว่ามันก็น้อยเนาะ ตรงนี้จะเขียวหน่อยครับตรงนี้จะเขียวหน่อย อืม ก็รถเกี่ยวเกี่ยวให้ได้อย่างดีฮะ ตรงไหนดอนกว่ากันพี่
ฮะ
ตรงไหนดอนสุด
นี่
นี่เหรอ
เนี่ยตั้งกันเนี้ยไปอ่ะจะจะอีเงี้ยจัดกว่าเข้า
อ่าแต่ตอนนี้ตอนนี้ดีอันนี้เขียวหน่อย
ใช่
ฝั่งนู้นก็เขียวเขียวกว่านะ
เชื่อก็พื้นเดียวกันไป
ถ้ามองไป อ๋อ
ตั้งกันเนี้ยไปแต่อีเงี้ยนะถ้าจริงๆกันร้อยร้อยยี่สิบวันเกี่ยวได้แล้ว
ตอนนี้มีคันอีกไหมฮะตอนนี้ เอ้ยตรงนี้โอ้แต่แห้งแห้งทุกเม็ดเลย
อ่า ใช่ แต่เม็ดนี่คือว่าไม่มีรีบเลยน้อยจัดเลย
ไม่รีบเลยพี่ใช่
เออแล้วเนี่ย
แล้ว
เราจะไปเลยอีกมันอ่อนเดี๋ยวเราจะใต้
ปกปกติปกติพันธุ์นี้มันมันสะอาดอย่างเงี้ยเหรอพี่
ฮะ
มันมันออกสะอาดอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่เพราะว่าข้าวมันไม่ลวง คอรวงไม่เหนียว
อ๋อ
ถ้าจัดมินเหนียว
ใช่ใช่จัสมินน่ะเหนียวสลัดไม่ออก
เนี่ยถ้าอย่างนี้กำลังช่วยเลยเนี่ยข้าวกำลัง
อ่า
กำลังหนัก
กำลังน้ำหนักดี
ใช่ไปจะเข้าไปดูไอ้นี่ก่อน ดูชายคณะก่อน
เออครับ
เราต้องเก็บให้หมดเราเกี่ยวแล้วเราทำมาแล้วไง
<laughs> ใช่ใช่พี่
แล้วโคตกไง
ใช่ โอ้แต่ตรงนู้นแน่นเหมือนกันนะ ครับ ตรงนี้มันจะเขียวกว่านะมันร่มกว่าใช่ไหม
ยิ่งมีอันล้างติดต้นไม้นะใหญ่กว่าพวกนี้ โป้งปิดเลย
ไหนสุดนู่นน่ะนะ
อ่ามันมีมันมีอันเนี้ยอันเนี้ยอันหนึ่งแล้วก็อันนี้อันแล้วก็อีกอันหนึ่งมันก็ตามอัน
อ๋อ
ทั้งหมดนาเส้นเนี้ยเป็นสี่อัน
อ่าอ่าอ่า
เออ
แต่อันนี้ไอ้ที่พี่เกี่ยวก่อนนี้ของ
อ่า
ไอ้พันธุ์อะไรเนี่ยที่พี่เกี่ยวก่อนเนี่ย
ห้าเจ็ดห้าเจ็ด
อันนี้ห้าเจ็ด
นี่แปดห้า เดี๋ยวเอากลางวันกินผัดไทยกัน
โอเคเลยครับพี่
แล้วเตาเดี๋ยวจะมาเดี๋ยวจะทำเตา
ครับ
ก่อน
<laughs> เดี๋ยวไปชมข้าวกันก่อนนะครับผม ผมชอบบรรยากาศนะบรรยากาศเวลา เกี่ยวข้าวนะครับผมมันมันจะมี กลิ่น หอมนะครับผมของตอซังข้าว นะฮะมันจะเป็น เป็น feel เป็นความรู้สึกที่รู้สึกว่า มันมันย้อนให้คิดถึงช่วงที่เฮาเป็นเด็กน้อยนะครับผม ที่มีการเกี่ยวเข่าเสร็จปุ๊บเอาเข่าขึ้นลาน เดี๋ยวค่อยไปตั้งล้อมสีเข่าเราจะได้กลิ่นของฟางข้าวที่ถูกสีออกมาจากเครื่องนะฮะ นะฮะมันมันเป็นความรู้สึกที่แบบ บอกบอกบอกไม่ถูกเนาะแต่ว่ามันเป็นความหอมละมุนนะครับผมโดยธรรมชาติแท้จริงนะครับอยากให้ทุกคนได้มาสูดตรงนี้นะนะ นะครับผม สูดบรรยากาศตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ไม่ต้องแปลกใจนะครับพอดีรถเกี่ยวกับกับกับลำนะครับกับหัว นะ อ่านะครับผมมาแล้วตรงนี้นะครับ มาดูตรงนี้นะครับ ตรงนี้อาจจะมีเรื่องของ ข้าวดีดข้าวปนหน่อยนิดนึงนะฮะแล้วก็จะมีปัญหาในเรื่องของตรงนี้ที่โดนเพลี้ยนะครับผมเพลี้ยลงนิดหน่อยนะครับซึ่งก็ไม่ใช่ปัญหาอะไรเยอะมากแต่ว่า มาดูผลผลิตข้าวนะครับ โอ้สุดยอดเลยครับผมนี่ฮะ ใครที่ ทำนานะครับผมเนาะ ลองพันธุ์นี้ดูนะครับผมพันธุ์นี้เป็นพันธุ์ที่ทนหนาวนะครับพันธุ์นี้ทนหนาวเล่นน้ำค้างออกดอกเล่นน้ำค้างนะครับผมตรงนี้จะทำให้ ผลผลิตค่อนข้างติดดีนะครับผมซึ่งปกติแล้วข้าวที่ออกออกผ่าฝนผ่าน้ำค้างจะไม่ค่อยติดนะฮะ วันนี้อยู่กับ รถเกี่ยวของอู่ปานเจริญการช่างนะครับผมก็มาทำการเก็บเกี่ยวผลผลิตให้นะฮะ เจ้าเดิมนะครับผม เกี่ยวดีมากครับผม ค่อยเป็นค่อยไปฮะไม่รีบนะฮะ เก็บหัวงงหัวงานได้อย่างดีครับ คันนี้เจ้าของอยู่ที่ ปักชัยเนี่ยผมใกล้ๆนะฮะแต่ว่าคนเกี่ยวนี้ คันนี้เป็นตู้แอร์นะฮะคันนี้เป็นตู้แอร์นะฮะส่วนอีกส่วนอีกคันข้างบนนะครับอันนี้เป็นไม่มีตู้แอร์นะฮะ ก็ชมบรรยากาศกันไปครับผม นะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูตรงนี้นะฮะดูตรงนี้นะ ดูดูรวงข้าวครับผม คือสวยสวยมากๆนะครับใช้คำว่าสวยมากๆได้เลยดูสิครับว่า ทำนามานะครับแล้วเราได้เจอผลผลิตอย่างนี้นะครับ ความภาคภูมิใจนะครับ ก็ มันเป็นอะไรที่มันเป็นอะไรที่ เราอยากเจอเนาะภาพแบบนี้นะฮะ ดูกันครับรวงข้าว ดูสิครับเนี่ย อันนี้เวลาเวลาใช้ขอบใช้ข้างนะครับผมมันก็จะ มันรวงมันจะโชว์อย่างนี้เนาะนะฮะใช้ข้างนะฮะ มันจะไม่เหมือนที่ที่เราเกี่ยวไปตรงกลางนะตรงกลางมันจะคือต้นมันจะบางเนาะนะฮะ ตรงข้างๆมันจะสวยอย่างนี้นะครับผม อ่าเลยนะครับผมก็ให้ชมบรรยากาศกันนะครับผมก็ สำหรับข้าวนะครับผมพันกขแปดห้านะครับผม ซึ่งวันนี้เจ้าของนานะครับผม ค่อนข้างดีใจเป็นพิเศษนะฮะ โอ้โหเจออย่างนี้ใครก็ดีใจเนาะนะครับอ๋อก็เป็นว่าวันนี้ก็มาถึงวันที่เก็บเกี่ยวผลผลิตแล้วนะครับผมเป็นขั้นตอนสุดท้ายของการทำไร่ทำนานะครับผมก็รอรับกันไปนะครับผมก็เพิ่มเติมนิดนึงนะครับผมก็นาแปลงนี้ขายข้าวปลูกนะครับผมขายข้าวปลูกนะฮะ เอ่อได้ราคาอยู่ที่ แปดพันห้าร้อย บาทนะครับผม แปดพันห้าร้อย บาท ต่อต่อไร่ต่อต่อเกวียนนะครับผมโทษทีนะฮะต่อเกวียนแล้วต่อหนึ่งตันนะครับผมเนาะ ผลผลิต แปดพันห้าร้อย บาทก็ถือว่าเป็นราคาที่ค่อนข้างดีนะครับผมเป็นราคาที่ค่อนข้างดีสำหรับกับที่เราขายโรงสีทั่วไปเนาะนะครับผมซึ่งตอนนี้เรทราคาก็อยู่ประมาณ หกถึงเจ็ดพัน บาทนะครับผมก็ ถ้าขายราคาข้าวปลูกอย่างนี้นะครับผมก็ถือว่าได้ราคาดีหน่อยนะครับผมเนาะ นะก็แปดบาทห้าสิบตังค์เนาะนะครับผมหนึ่งกิโลแปดบาทห้าสิบสตางค์ถือว่าได้ราคาค่อนข้างดีนะครับผมก็เอาวันนี้เอาบรรยากาศนะครับผมเนาะการเกี่ยวข้าวนะฮะกขแปดห้านะครับผมสำหรับหน้าฤดูนี้นะครับผมเก็บเกี่ยวฤดูนี้ก็ถือว่าได้ผลผลิตค่อนข้างเต็มดีนะครับผมแต่จะใช้เวลาหน่อยนะครับจะใช้เวลาหน่อยนะครับผมขยับจากเดิมมาเป็นสิบ สิบกว่าวันเลยนะครับผมเนาะ ก็ใครที่ทำพันธุ์นี้อยู่นะครับผมก็ลองศึกษาข้อมูลดูได้นะครับแต่ถ้าตามต้นสายพันธุ์แล้วจริงๆนะครับผมก็จะแนะนำทำกันในช่วงของอ่าช่วงฤดูหนาวนี่แหละครับผมก็คือช่วงหว่านตั้งแต่ หลังหลังฝนมาคือพฤศจิกาอะไรพวกนี้นะครับผมที่ มันจะผ่านนะครับผมผ่านอากาศ ช่วงหน้าฝนไปนะครับผมก็ลองดูนะครับผมว่าใครแปลงนาใครนะครับผมที่สามารถทำแบบปั่นน้ำตมได้นะครับผมก็จะ ได้ผลผลิตค่อนข้างดีนะครับผมสามารถควบคุมน้ำควบคุม ปุ๋ยอาหารได้นะครับผมก็วันนี้ผมเองมหาแหม่งนะครับผมนำบรรยากาศมาฝากทุกคนทุกท่านแค่นี้ก่อนก็แล้วกันนะครับผมเดี๋ยวผมจะทำการ มี แปลงไหนที่สวยๆหรือแปลงไหนที่ ทำแล้วมี ข้อคิดดีๆนะครับผมก็จะนำมาฝากกับทุกคนทุกท่านนะครับผมได้รับชมกันอีกต่อไปนะครับผมสำหรับวันนี้
กับกับบัด
ขอลากับภาพบรรยากาศรวงข้าวสวยๆอย่างนี้นะครับผมเราไปก่อนนะครับ
มาเศร้าจอย ยังเหลือหน่อยเติบพี่ทักตื่มของกันลืมบ่ได้พี่มางออย่างงอน
วันหน้าเจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ
วอนให้ความเมตตา เธอจะรักมากพี่จึงหึงหวงห่วงเธอทุกวันฉันช้ำสวงไม่มาทวงแต่มาขอคืนดี ยิ้มหน่อยนะเธอจะยิ้มหน่อยนะ อย่ารีบละตัดอะไรไม่ตรี เจ้าคือแก้วที่ประดับชีวิตขาดเธอนี้มันร่างไม่มีชีวัน รำพันมาอ่อยมาอ่อนมาวอนขอตั้งใจไม่ปากโกดแต่ใจคิดถึงแต่เจ้าไผเว้าพี่บ่สนย้ำฝ่ามนละตะวันแดงแดงคิดหอดแห้งไอ้งวกคุณงวกพี่เสียงปากมีสิโกดเจ้าให้ได้ แต่ทางหัวใจ คิดถึง น้อง